ไปวัดไปวาวันนี้น้องสโหนพาไป สักการะพระนาคปกศิลปะลพบุรี และกราบพระครูกันตะธรรมลักษณ์ณวัดบ้านม่วง ตำบลบ้านเบิก อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรีกันค่ะ วัดแห่งนี้สร้างขึ้นราวปี พ.ศ. 2414 โดยมีพระสมบุญเป็นพระรูปแรกและได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ในช่วงปี พ.ศ. 2432 จุดเด่นของวัดคือ พระนาคปกขนาดใหญ่สูงถึง 15 เมตร หน้าตักกว้าง 7 เมตร สร้างครอบพระประธานองค์เดิมถึง 3 ชั้น ถือเป็น1ใน 5 ของพระเบญจภาคี เมืองละโว มีพิธีเบิกเนตรเมื่อปี พ.ศ. 2561 ผู้คนมากราบขอพร โดยเฉพาะเรื่องงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มักสมหวังอย่างตั้งใจ ภายในวัดมีโบสถ์ที่งดงาม มีภาพวาดรอบด้านถ่ายทอดพุทธประวัติไว้อย่างวิจิตรสวยงาม เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันคือ พระครูกันตะธรรมลักษณ์ผู้เปี่ยมเมตตาสืบวิชามาจากหลวงพ่อถม วัดเชิงท่าจังหวัดลพบุรี และก่อนกลับเด็กๆยังได้สนุกกับการให้อาหารปลาที่วังมัจฉาที่นี่ปลาเยอะมากๆเลยค่ะ บรรยากาศวัดร่มรื่นสะอาดสงบจิตสงบใจมากๆ มีโอกาสแวะมาสักการะพระนาคปกศิลปะลพบุรีวัดบ้านม่วงกันนะคะ